สวัสดีครับ ขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เมื่อถูกนะครับ คือสามารถขึ้นที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็คือจะเสียค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกรอกเอกสารนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับผม ก็คือการคิดค่าธรรมเนียมนะครับ จะเรียก เก็บจากผู้ขึ้นเงินรางวัลนะครับ ค่าธรรมเนียมถูกเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของมูลค่ารางวัลนะครับผม แล้วก็ ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็คือในส่วนนี้ก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะไม่รวมกับค่าอากรสแตมป์นะครับ ก็คือจะเสียค่าอากรประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ่อที่ถูกรางวัลนะครับ ต้องชำระตามกฎหมายแล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนเงินนะครับผม ตรงนี้ก็คือสลากจะขึ้นได้สอง เอ่อ สองสลากสองอย่างสองแบบนะครับผมก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือเป็นลอตเตอรี่นะครับ เป็นแบบฉบับนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือสลากการกุศลนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเสียไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินรางวัลนะครับผม ตรงนี้ก็เอกสารนะครับที่ใช้ในการขึ้นนะครับ ก็จะมี บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ตัวจริงนะครับผม แล้วก็ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือสลากการกุศลนะครับ ฉบับจริงเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ก็เอาไปด้วยนะครับ อย่าลืมนำติดตัวไปด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนตัว เงื่อนไขนะครับ ยอดเงินก็คือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ตรงนี้ เงื่อนไขก็คือว่า ผู้ที่ขึ้นเงินรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ทุกรางวัลนะครับ ยกเว้นรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม รางวัลที่หนึ่งต้องไปรับที่สนามบินน้ำเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกรอกเลยครับ วิธีการกรอกก็ไปที่ ธนาคารกรุงไทยนะครับ สาขาที่เรา ใช้บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับผมก็สะดวกในการเดินทางนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ ไปเอาเอกสารนะครับ เอกสารจะเป็นของธนาคารกรุงไทยเป็นใบคำขอนะครับ ในการขึ้นเงินรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็ให้กรอกนะครับ ชื่อ ในส่วนแรกคือชื่อผู้ขอใช้บริการนะครับ ก็เป็นชื่อเรานะครับ ก็เป็นพร้อม ที่บัตรประชาชนนะครับผม แล้วก็ ส่วนที่สองคือที่อยู่ของผู้ใช้บริการแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์มือถือนะครับติดใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขอให้ดูเอกสารตรงนี้ครับ ขอใช้บริการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลตามรายละเอียดดังนี้นะครับผม ก็งวดที่งวดวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ไปด้วยครับ งวดที่นะครับใส่ไปครับผม ดูตรงส่วนนี้เราก็ดูได้ที่สลากใบสลากของลอตเตอรี่ที่เราถูกนะครับ เราก็ใส่ตามลำดับไปนะครับ ลำดับที่เท่าไหร่ใส่ไปครับ แล้วก็หมายเลข สลากนะครับ ก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ หมายเลขสลากที่ถูกนะครับผม แล้วก็ชุดที่นะครับ ชุดที่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่หน้าสลากนะครับ ใส่เข้าไปครับ ประเภทรางวัลนะครับ ประเภทรางวัลก็รางวัลที่สอง สาม สี่อะไรเงี้ยครับ เราก็ใส่กรอกเข้าไปครับ แล้วก็จำนวนเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ไปตามจำนวนรางวัลที่เราถูกนะครับ สองพัน บาท สี่พัน บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับผม แล้วก็จำนวนสลากทั้งหมดนะครับ ที่ถูกกี่ใบครับ หนึ่งฉบับนะครับ หรือว่าจำนวนเงินรางวัลรวมนะครับ เท่าไหร่ แล้วก็รวมยอดเข้าไว้นะครับผม แล้วก็บรรทัดต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเงินรางวัลนะครับ ที่บอกว่าน้อยกว่า สองหมื่น บาทนะครับก็คือจะเป็นเงินสดนะครับก็คือเราก็ติ๊กไว้ที่เงินสดนะครับผมส่วนถ้ามากกว่าแล้วก็โอนเข้า เอ่อเงินบัญชีธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับหรือจะเป็นธนาคารอื่นก็ได้เช่นกันครับผม ส่วนส่วนนี้เราก็ติ๊กถูกไว้ครับที่เงินสดนะครับผมสำหรับที่น้อยกว่า สองหมื่น นะครับผม แล้วก็ดูส่วนถัดมาครับส่วนถัดมาก็ตรงนี้ก็ ทางด้านขวานี่ครับอันนี้คือด้านขวาคือเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มากกว่า สองหมื่น บาทนะครับให้ใช้ทาง เมนูด้านขวาตารางด้านขวาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ติ๊กไว้ครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ใช้ในส่วนของ ข้อที่สองนะครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอื่นๆนะครับผมเป็นบัญชีออมทรัพย์กระแสรายวันนะครับก็แล้วแต่จะมีนะครับผมแล้วก็ระบุชื่อธนาคารชื่อบัญชีแล้วก็เลขที่บัญชีนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเป็น ลงสุดท้ายนะครับเป็นลายมือชื่อผู้ขอให้บริการตรงนี้แล้วก็เซ็นไปครับแล้วก็ลงวันที่ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการออกกรอกเอกสารนะครับสำหรับ การขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารกรุงไทยนะครับผม เสร็จแล้วแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับยังไงพี่ๆก็ลองดูครับ ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ